นมัสการจ้าปู่
สาธุ สาธุ
อันนี้โค้งสุดท้ายอีหลีแล้วมันบ่นี่ปู่
โค้งสุดท้าย สุดท้ายแล้วนี่
<laughs> สุดของสุดท้ายอีกเนาะปู่เนาะ
แต่ว่าเป็นเลขเขามันคือดังแฮงแท้
โอ้ย ดังบางเทื่อก็ออกเด้เดี๋ยวนี้ปู่
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เลขดังเด็กชอบออกอะ
ชอบออกล่ะ เพราะว่าคนซื้อบ่ได้แหมปู่
อันนี้เขาก็บ่ขายแหม
<laughs>
อยู่นี่ก็บ่ขาย โทรไปทางบ้าน ทางขอนแก่น โทรไปทางบ้านเขาก็บ่ขายแหม
มันเป็นเสี่ยเล้งเพิ่นสิสั่งออกอีหลีบ่ปู่
จัก
จังว่ามันคือโพดคือเหลือแท้
มันมาเป็นตาหน่ายแท้คนเนาะ
จังว่า
มันสิคือว่าหั่นที่ใดอีซั่นนี่
เห็นตัวมันนึงดังก็ยังออกเนาะ
ขนาดดังว่าหั่นก็ยังออกนี่
ค่ะ
บัดนี้เลขสามตัวนั่นก็ซื้อบ่ได้เด้เดี๋ยวนี้ เขาบ่ขายเลย
บ่ขาย คืนเบิดแหมปู่
คืน
ก็เพราะ
เลขวิ่งมันตัวเดียวนั่นก็บ่ขาย คืนแหม อันภาษาเลขวิ่งซื้อก็คืนแล้วซั่นเนาะ
เลขวิ่งกระจายครึ่งแหมปู่ หนูเพิ่งเคยเห็นนี่ล่ะ
จ่ายครึ่ง อันนี้เขาบ่ขายเลย
เดี๋ยวนะปู่ พูดหน่อยนี่ เฮ็ดจังได๋สิซื้อได้เนาะปู่เอ้ย
แล้วแต่ดวงเด้อ อันที่ใจบุญได้บัดนี้
ใครอยู่หนูซื้อไว้แล้วแต่ว่า นี่ เฮ็ดคลิปอยู่นะ
ใครอยู่ได้ซื้อไว้
ค่ะ แต่ว่ากะลิตนนั่น เอฟซีเห็นแล้ว ผู้เพิ่นซื้อแล้วเพิ่นก็ถืกคืนแหมปู่
เออ ซื้อได้แล้วอันเขาเจ้าคืนแหม
จังว่าอันตัว บ่
ตั้งแต่อัน
728 828 นี่เขาบ่ขายเลย เขาคืนเบิดเลย
อันเลข ขนาดเลขสามตัวเด้นี่
จ้า เหลือบาทละ 30 บาทวะนี่
โทรไปทางบ้านนั่น เขาบ่ขายแม่พ่อวันนั้น ว่า เอา
<laughs>
บ่ขายเลย แต่จำเป็นแล้ว เฮาบ่เป็นคนนั่นว่าซั่นเนาะ
แม่นปู่ หนูว่านี่ล่ะ มันสิออกใส่ของเสี่ยเล้งที่เพิ่นสั่งเสี่ยใหญ่หมื่นล้านนี่ล่ะปู่
มันสิออกใส่เชิงบาดนี้ มื้อวันที่ 19 ปู่ออกวันที่ 18 บ่ล่ะ
จ้า
บาดนี้ 19 มันมาเป็นไอ้ปัจจีมาเลขตัวเดียวกันแหม บาดนี้มันก็ดังตัว
แม่นปู่
ไอ้นั่นก็แปด โอ้ยกันขนาดเฮากวนขนาดเฮากวนเขาดีเนี่ย
แม่นแม่นปู่เฮาให้ตั้งแต่ต่องวดพุ่นเนาะ แล้วมือรุ่นมาก็แม่นของเสี่ยเล้งเนาะ
อืม
บัดนี้ปู่สิฟันโค้งสุดท้ายตัวใดจ้านี่
สองตัวก็ตัวเก้านี่แล้ว8228นี่เนาะ
28หรือเรามันบ่ปู่
28คือเก่า
28
ถ้าเลขสามตัวเขาก็บ่ขายไง
บ่ขายบ่เป็นหยังเฮาเขียนเอาแนวทางแล้วปู่หามันออกก็ถือ
อันเขียนได้ด้วยไอ้782แล้วก็282ก็นั่นล่ะ
นั่นแล้วนี่ล่ะมันซื้อบ่ได้อยู่นี่ หนูว่ามันสิออกคักๆแล้วนี่
โอ้ยไอ้คันคือหมดแล้วหันนี่บ่เหลือทางออกอะ
282หรือ828ปู่
828
อ๋อ
782แล้วก็828แต่ก็นี่นะเลขมันสามตัวก็ได้
อืม
คันเฮาแยกออกเป็นเลขสองตัวมันได้8228คือเขาน่ะ
จ้ะ หนูว่าเพิ่นซื้อได้อู้นี่ล่ะมันสิออกใส่ของเพิ่นอีหลีนี่ล่ะปู่เอ้ย
ที่ออกใส่ของพระเจ้าอีหลี
เนาะ
คันออกใส่ของพระเจ้านั่น
หนูก็ยังมาฝันอีกเด้อนี่ปู่ฝันว่าถ้าผู้ใดมาฮ้องบอกว่าเลขมันสิออกอีหลีเด้อ728ว่าซั่นเฮ็ดจังได๋ซั่นเด้หนูว่า
คันออกตัวนี้นี่เป้าว่าได้เป็นหมื่นล้านหรอก
เราได้
เป็นแสนเนาะ
เราจะได้แสนล้านแน่นบ่ปู่กันออกตัวนี้ ป๊าดเสี่ยเล้งแล้วก็สุดยอดจังเลย
แต่ว่า
แสดงว่าเราซื้อได้เบิดเลยนะปู่เนาะ
คันมันออกตัวนี้นี่เป็นไดแกเป็นดินเดียงว่ะ
โอ้ยกวดเบิดแล้วเล่าน้ำมูนี่หนูว่า
อันซั่นพ่ออันลอตเตอรี่มาอันหลายๆถามอัน8228นี่บ่อันยุ่มเขาเจ้าเก็บไว้หมดแล้วนะโอ้นี่ยังบาทนี่มัน
จ้ะ
เบิ่นมาหน่อยเอ็นลอตเตอรี่มาวัดนี่
จ้ะ
13 4 33 14เจ้าผู้นี้
เอาออกตัวนี้ได้จะว่าหมื่นล้านเถอะตีเล่าน่ะเสี่ยเล้งเป็นแสนล้านตัวติปู่
มันบ่ได้ดอกหมื่นน่ะ
เฮ้ย
เอาไว้ทั้งคนโลดหมื่น
สมพ่อมันอั้นคักอั้นแน่ล่ะแม่สันบางหนึ่งเราเอาหมื่นล้านบางหนึ่งเราเอาแสนล้านเนาะ
เอาให้คิดเบิ่งอันทั้งเลขสองตัวทั้งเลขสามตัว
โอ้ยแต่มัน
ว่างั้นมีแต่เลขสองตัวซื่อๆเด้เลขสามตัวเราอันพลาดไปที่จริงมันบ่พลาดแต่ว่าอันหกมันเป็นเก้าอยู่เด้หก
จ้ะ
คันหันหัวถึงกับมัน979เท่านั้น
จ้ะ
ตั้งแต่สองตัวเราก็ได้กันนั่นอันนี้คันออกสามตัวนี่เบิ่งบ่จีดเลย
โอ้ยกันออก728นี่แห่งสุดยอดเลยเนาะปู่เนาะ ตายแล้ว
แต่ว่าปูอะไรเองดอก
หนูก็ได้นิดหน่อยเพราะว่าหนูซื้อตะกอนหนานั่นแต่ว่าเขาก็จ่ายบาทละนิดหน่อยหนอกปู่คำมันออก728อีหลีคือจังเพิ่นมาห้องในฝันแต่เก่าหนูฝันบ่พลาดเด้ปู่
ไอ้นี่แล้วอันเลขวิ่งเขาจ่ายครึ่งได้เห็นมันบ่ขายเลยเนี่ยเลขวิ่งเนี่ย
จังว่าหั่นเขาเจ้าว่าบ่แม่นงวดนี้บ่มี8ว่าซั่นหนูก็เลยว่าบ่รู้ว่าสิมีหรือบ่มีแต่งวดมื้อนี้งวดเมื่อกี้ว่าสิบ่มีเก่ามันก็ยังมีฮอดสองตัวพุ่นเนาะปู่
มีหอดสองตัวเนาะ
จ้า
ขนาดเมื่อว่าหันเขาว่าจับเก้าเสียกมาสองตัวอีกเนี่ย
โอ้ยหนูว่านี่ล่ะมันสิออกแต่ของเพิ่นนี่ล่ะคันซั่นเพิ่นบ่กล้าการันตีบัดนี้เนาะปู่เนาะ
ยังบ่ แม่น
โพดเหลืออีหลีเด้เสี่ยเล้งนี่
กันว่าตัวของเรานี่
สม สมซื่อกับเราเฮ็ดบุญหลายเนาะปู่เราก็เลยถูกหลายเนาะ คน
เพิ่นเราไปตั้งแต่กลางเงินอยู่มอขอนั่นก็โรงพยาบาลมอขอนั่นก็โอ้
สุดยอดแล้วตินี่ล่ะเฮ็ดบุญ
บุญล้นทับเราอีหลีเด้
จ้าเป็นยังบุญนี่ล่ะหนูก็ติถือน้อยนึงนะมันออก728อีหลีก็ได้
โอ้ยอันนี้บ่ได้โทรไปทางบ้านก็บ่ได้จักบาทเขาบ่ขายเลย
ค่ะ
ลูกใต้บ้านเขาบ่ขายดอกพ่อจะเว้าเรื่องเป็นเรียกพ่อแล้วนะ
อืมคืนกันเบิดเนาะ728นี่บ่มีไผขายเลยนะหนูว่าออกแท้ๆล่ะปู่
บ่ เขาขืนเหมือดเนี่ยขนาดเขาซื้อตั้งแต่วันที่18 19ไอ้เจ้ามือขืนเขาเจ้าหมดเนี่ย
แม่นค่ะหนูก็ซื้อแตะก่อนหน้านั้นแล้วเขา
โอ
คืนโพยเบิ
้
ด
คันบ่ขืนก็ดีไข่อันนี้มันเล่นมามันใจคือมันไข่อยู่เด้อันเล่นอันนี้มันเล่นมาขืน
ครึ่งก็บ่จ่ายเลยปู่ เลข28นี่ปิดลับเลยตอนนี้
จะไปคิดเลยบ่ต้องคิดเลย28นี่
คิดบ่ได้เลยตอนนี้เขาบ่ขายให้เฮาจักบาท
บ่ได้จักสลึงล่ะ
โอ้ยกันออก728ของเสี่ยเล้งอีหลีดีใจนำเพิ่นเนาะเพิ่นก็สิได้เงินหลาย
โอ้ย
แต่เฮาบ่ได้นี่ติ
เดี๋ยวก็สิเฮ็ดบุญอีก
นั่นแหล้ว
เรายังสิสร้างโรงพยาบาลไปในมหาในหม้อขอนแก่นอีกเคยผมเห็น
แม่นแม่นนี่ล่ะปู่เพิ่นเฮ็ดบุญเพิ่นก็ได้หลายเนาะ
นี่จังมันเขาเจ้าเกิดมาเฮ็ดบุญนี่ดี
จ้ะอ๋อบ่เป็นหยังซื้องวดนี้บ่ได้เฮาก็ซื้อตัวอื่นก็ได้ตัวเลขมันสิออกล่างอยู่ค่ะมันเป็นบุญของเพิ่นเนาะ
โอ้ แก้อีก แก้อีกงวดรุ่นกันไม่กันว่าเลขเล่าอีดีหนึ่งงวดนี้ก็โอ้ย
งวดรุ่นเฮาบ่ต้องลงคลิปเนาะปู่มันสิอั้นเนาะ
แม่น
<laughs>
เขาอัดให้เราได้
เฮาอักซื้อเอาเลยเนาะปู่เนาะ
อืม
เฮาอักซื้อให้มันได้หลายๆก่อนเฮาจังเอามาปล่อยจังซี่บ่ปู่
มาปล่อยบาทเป็นโค้งไทยรถ
<laughs> FC สิบ่ด่าเฮาบ่
เขาปล่อยเงินโค้งไทยจะจ่อรถ
โอ้
ปล่อยอยู่เมียได้ก็สร้างแล้วเขาปล่อยอยู่
<laughs> เนาะ
ปล่อยตา
คันพ่อปู่ฮู้จักบ่ตั้งแต่อันที่จังเลขออกมื้อนี้ปู่โทรมาว่าเสี่ยเล้งปล่อย2882เนาะอั้นเลยแม่ปู่
ขนาดที่จ่อเห็นนี่
แม่นหนูยังงึดน่ะนะแสดงว่าเสี่ยเล้งนี่ไม่ธรรมดานะ
หูทิพตาทิพวิ่งหนีเขาเจ้า
หูทิพตาทิพสุดยอดอีหลีเด้ออกใส่ของเราอีหลีเนาะคันว่าหาซีซีก็ออก
มาออกเลข
คันว่า
มาเลขเข้าอีกบัดนี้มากันนั่นออกรุ่นเข้าเด่นมากัน
แม่นอันนั้นแม่
เบิดปี งูกัน
จ้ะบ่เป็นหยังปู่
มันออกวันที่19
นี่ละคันมันออกแต่ของอันนี้ก็บ่เป็นหยังงวดหน้าเฮาก็ซื้อก่อนเฮาจังมาปล่อยจังซี่บ่
เขาหาเก่าก่อน
โอเคจ้ะปู่เอาเวลาก็พอสมควรแล้วเนาะเดี๋ยวหนูขอทวนเลขปู่เนาะ
เอา
ปู่ให้โค้งสุดท้ายเนาะของเสี่ยเล้งหมื่นล้านงวดนี้เพิ่นว่าบ่เอาดอกหมื่นล้านเพิ่นจะเอาแสนล้านแม่นบ่ปู่
ให้โชคมันหมัน โอ้ยบ่ว่า
อันนี้ตามที่ปู่เว้าแล้วก็ที่เพิ่นบอกปู่มาเนาะแต่บุญเว้าตามจ้ะเลขก็จะมีอยู่ที่ฟันไปที่เม็ดเดียวก็คือ28ส่วน3ตัวก็จะมีอยู่2หางเหมือนเดิมก็คือ728และ828เนาะปู่เนาะ
เนี่ยเข้าเป็นพวกเว้าอยู่ที่อยู่บอกอยู่ดอนผู้น่ะผู้หมุนอยู่กรุงเทพผู้เขาก็ตัดตัวรู้บ่ได้แล้วเบิ่งพระพุทธเจ้าเนาะ
แมนแมน แมนจ้ะปู่อ่ะโอเคก็สันปู่ให้พร
แล้วแต่ดวงไว้ดวงมั่งคือวานล่ะ
F ให้พร FC เลยก็ได้เด้อปู่เด้อ
ตัวมันหมัน
งวดนี้บ่ได้ก็บ่ต้องเสียใจงวดหน้าเอาใหม่นะปู่เนาะ
งวดหน้านี้อีก
จ้าก็สันหนูขอรบกวนปู่แค่นี้เนาะเดี๋ยวติฟ้าวไปลงคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
นะ ตัวมันหมันทุกคนเลย
ค่ะขอบคุณปู่หลายๆจ้า